ศรีมหาโพธิ์เพิ่มมาอีกหนึ่งลำครับเพราะเรามีเก้าหมู่นะฮะเรือกลุ่มเรามีเก้าหมู่แต่ว่ารวมทั้งศิษย์เก่าศรีมหาโพธิ์ก็จะเป็นสิบลำครับพี่น้องครับ
ตอนนี้เป็นเรือไฟเบอร์นะครับเป็นเรือหัวใบท้ายบอดยังไงประพัฒน์น่าจะใช่ไหม
ไม่ใช่มั้ง
เรือสองฝีพายถ้าอย่างนั้น
นี่นะก็เดี๋ยวเรือสองพี่พาย
สองฝีพาย
ครับ
นะครับ
ก็แข่งตามปกติครับเขาไม่ ครับเป็นเรือตามปกตินะแต่แค่สองพี่พาย
สองฝีพาย
เป็นเรือไฟเบอร์เป็นเรือไฟเบอร์
เป็นเรือไฟเบอร์
นะแต่เรียกพลาสติกมันก็เชยเกินไปเรียกให้เกียรติสนามว่าเป็นเรือไฟเบอร์
นะครับ
เออ ครับ นะ
ท่านนายกอำนวยพุทธ
เดี๋ยว
สั่ง
ขออนุญาตธงแดงเขาชูขึ้นไล่กองเชียร์นั้นหยุดเพื่อจะประสานงานไปยังจุดปล่อย เพราะแม่น้ำเรามันแคบเนาะมันไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าก็ขอขอบคุณนะกองเชียร์ที่ให้ความร่วมมือที่ได้ มาร่วมเชียร์และก็ให้ความร่วมมือเมื่อสั่ง